ใส่ถ้วย
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ร้านวันวันนะก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์ตอนนี้นะฮะ วันนี้ก็จะมาวัดม่วงกันนะฮะ แล้วก็นะ มาแวะทานข้าวกันก่อน ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงกว่านะครับ จะ9 โมงแล้วนี่บรรยากาศภายในร้านนะฮะ ร้านหาง่ายนะครับ เราตรงไปวัดม่วงเนี่ยร้านจะอยู่บริเวณฝั่งขวาตรงหลักกิโล ใหญ่นี่นะฮะสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู วิธีลวกก๋วยเตี๋ยวกัน นี่นะฮะผมสั่ง ชามยักษ์ ลองยักษ์ครับ 99 บาท
เมนูโคตรพิเศษค่ะ
อันนี้เรียกโคตรพิเศษ
โคตรพิเศษค่ะ อันนี้โคตรยักษ์ใหญ่ค่ะ
อ๋อ นี่คือโคตรพิเศษแล้วจะมีโคตรยักษ์ใหญ่นี่ฮะ นี่ฮะ พี่เจ้าของร้านใช่ไหม ครับ อุตส่าห์ทนหิวมาถึงนี่เลยนะเนี่ย มาจากชลบุรีเลยเนี่ย
เหรอคะ
จะมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วพอดีติด ก็เลยมาอาทิตย์นี้แทน เดี๋ยวเราดูนะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูข้างในนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ของพี่ชามใหญ่อะเป็นเส้นอะไร
เส้นหมี่ไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ เดี๋ยวผมเดินอ้อมไปข้างหลังดีกว่า
เชิญค่ะ
นี่ฮะหม้อน้ำซุป เบลเลอร์เลยนะครับ วันนึงนี่ใช้เส้นประมาณกิโลครับ
เส้นเหรอคะ ไม่แน่นอนนะคะ บางวันก็20 โล บางวันก็10 โล แล้วแต่
แล้วกี่โมงหมดเนี่ยประมาณ
บ่ายสองค่ะ
บ่าย 2ก็หมดแล้วเนาะ
ค่ะบ่ายสอง
แล้วเปิดทุกวันไหมฮะ
เปิดทุกวันค่ะ หยุดวันจันทร์ค่ะ
อ๋อ
เอาก็แห้งอ่ะ ก็เธอใส่น้ำไปทำไมอ่ะ
นี่ครับ กากหมูเต็มเต็ม
ก็เรายังไม่เสร็จเลย
โอเค
ไม่ต้องใส่น้ำมากินน้ำต้มอ่ะกินข้าวใส่ละ
โอเคนะครับเดี๋ยวไปชิมกัน ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ร้านก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นะฮะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนสามโก้เลยนะครับ
เลย วางปั๊บฟ้าเลย เอาอย่างลูกน้ำมือไวว่ะเดี๋ยวลวกอยู่เลย
นั่งไกลๆเลยนะ เรื่องนี้
นี่บรรยากาศภายในร้านนะ
ขาวอยู่แล้วก็เนี่ยโต๊ะขาว
มาถ่ายรูป ก็ใหญ่ตามเลย
นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยว โคตรพิเศษมั้งที่เขาบอกนะฮะ99 บาทนี่ฮะอุดมไปด้วยนี่
ไม่มาใส่เลย
กากหมูนะฮะมีตับมีลูกชิ้นนี่ มีหมูเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับ เส้นนะฮะน้ำซุปเข้มข้นนะฮะเดี๋ยวลองชิมน้ำซุปดูก่อน เดี๋ยวปรุงหน่อยครับ โอเค เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวชิมให้ดูกันยาวๆครับ ถึงเวลาชิมแล้วนะฮะ เราปรุงหน่อยใส่พริกนิด ขอน้ำปลานิดนึงรสชาติดีอยู่แล้วนะครับแต่ขอเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็ หวานอยู่แล้วน้ำซุปนะครับเราก็ใช้ น้ำส้ม
หนูไปสั่งให้น้องหนูจะเอาอะไร
ไม่เอาเป็นชาม20ให้น้องอ่ะ สั่งเขาบอกว่าไม่เอาผักอย่างเดียว เนื่องจากชามยักษ์นะฮะต้องปรุงเยอะผิดปกติ โอ้ตะเกียบ สุดยอด ไม่ถนัดนะฮะ ต่อเป็นตะเกียบเล็กดีกว่า กากหมู อร่อย ลูกชิ้น ขอนิดนึง ชามมันใหญ่ปรุงยากครับ ถือว่ารสชาติ อร่อยเลยฮะ ผ่านไปผ่านมาต้อง แวะมานะครับ
ไม่จ้ะไม่ ไม่ครับ
เป็นน้ำธรรมดาครับให้เด็กไม่เอาผัก
ไม่เอาผักนะคะ
อ๋อนึกว่าเอาน้ำตก
จะลองดูนะครับว่า พิเศษเนี่ย ผมจะกินหมดไหม
เอามาแล้วลูก โอ้ยผักเสร็จแล้ว ผักตรงนี้ ผักที่ชิ้นเลยนะ
ทีเด็ดอยู่ที่กากหมูนะฮะ
ไม่เจ็บอ่ะ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ร้อนก็ได้นะ ก็ไม่มีผักไง มันมีผักไม่ใช่เหรอ
ร้อนป่ะจ๊ะเอาพัดลมไหมหรือได้
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะคะ
อันเดียวใช่ไหม
อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ มีว่าอุ้ยผักกระดิ่งไม่เอา เจอไหม นิดเดียวเอง โอ้ตายละ ดูดิ เดี๋ยวไปชอบดูดิ
เส้นหมี่นี่ลวกได้พอดีมากเลย วัตถุดิบมีคุณภาพนะ อร่อย คุ้มนะฮะที่หิ้วท้องไม่ถึงถึงนี่ มา ช่วยมา ตักขาหมูมา ตักขาหมูกับตักลูกชิ้น
เดี๋ยวคลิปดู
ตักได้ไหม
พอกัน
ยอด มาดูที่เขามีทิชชู่ไหม ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับ เหงื่อมาแล้วผม
อืม
ใช่ไหม
อืม
เอาละ
กินแค่นี้ก็เริ่มจะอิ่มแล้ว
คุ้มนะครับชามละ99เนี่ยถ้า30เนี่ยเกิน3ชามนะ ร้านมี15 20 30นะฮะ
มีหม้อไฟด้วย
99แล้วก็199ใส่ยางระเบิด
อืม
ไม่มีใครรอบทำร้ายผมนะ เด็กร้องเลยตกใจ น่าจะเป็นรถแก๊สครับ โอเค เดี๋ยวขอไปจัดการที่เหลือก่อนนะครับเหลือไม่เยอะแล้ว เดี๋ยวจะนานเกินไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยว ชามยักษ์ ที่ร้านวันวันนะฮะร้านชื่อดังของจังหวัดอ่างทอง 99 บาทผม ทานไปประมาณ เศษ1/9นะฮะ แบ่งให้ลูกสาวไปหน่อยนึง ก็ จริงๆก็กินหมดนะแต่มันจะอิ่มเกินไปแต่ประมาณปริมาณขนาดนี้
โอ้โหย
ทานได้ อย่างน้อยๆนะครับ ประมาณ4คนนะครับแล้วก็
กำลังพอดี
ตอนนี้ลองมา ผมก็กินไปประมาณ อย่างที่บอกเศษ1/9ส่วนนะฮะ ก็โอเคนะครับ คลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตามเที่ยวตามใจ.com ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเที่ยววัดม่วงกันต่อนะฮะสวัสดีครับ